ที่ทุกคนรอคอยน้องใหม่
จ้ะ
Fantastic Four ค่ะ
โอ้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมแบบตั้งตารอนะเพราะว่ามันเป็นปกติหนังซูเปอร์ฮีโร่ก็จะเป็นแบบฉายเดี่ยวเก่งๆใช่ไหมครับอันนี้มันจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นครอบครัวมันจะเป็นแบบมันจะมีความแบบอบอุ่นมีความน่ารักแล้วก็มีดราม่าความเป็นครอบครัวด้วยครับก็เป็นเรื่องที่แบบ
อ่า เออ
อยากดูมากๆครับ
ใช่ต
เออใหม่ละฮะ
ัวใหม่เองก็เหมือนกันค่ะ ก็รอคอยมากๆ แล้วก็ พรุ่งนี้กะจะเคลียร์คิวทุกอย่างมาดูด้วยค่ะ
เออ
เพราะว่าอยากดูแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องสุดท้ายของมาเวลในปีนี้
อืม
อืม
ด้วยใน phase นี้เลยค่ะ แล้วก็จะได้ดูอีกทีก็ปีหน้าเรื่องใหม่ๆ
อืม
ดังนั้นก็พลาดไม่ได้มาเวลทำหนังสนุกอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ก็เป็นแฟนคลับอยู่
เออ การกลับมาครั้งนี้ของเขานี่คือแบบว่าเรียกว่าสมการรอคอยไหม
ด้วย สมนะคะตอนแต่ก่อนเราดูตอนช่วงนั้นใหม่เด็กๆอ่ะแล้วใหม่ก็ดูหมายว่ามันก็สนุกมากๆเลย
สมนะสมนะ
แล้วก็พอมาเนี้ยเขา recast นักแสดงมาใหม่หลายๆท่านก็แบบ ใหม่ไม่คิดว่าจะมาเล่นเรื่องนี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
ครับ โอ้โห
อืม
พอมาเล่นแล้วก็รู้สึกเป็นเคมีใหม่ๆที่มันน่าสนใจมากๆ
อืมใช่
อ่า
น่าดูมากครับ
น่าดูไหม
พี่เต๋อมีพลังวันนี้
จ้ะ
represent เป็นตัวไหนคะ
เป็นอะไร
แขนยาวอ่ะลิปชาร์ดอ่ะ
ก็
ยืดหยุ่นยืดหยุ่นใช่ไหมพอยืดหยุ่นยืดยืดเข้ายืด
ครับ
อะไรของคุณยืดได้
ออก
เอออะไรที่ยืดได้หดได้ของเรา
ก็
เออเอาไป
เสื้อ
แขนแขนแขน
แขนยืด ได้เสื้อยืด
เออ อะไรจะยืดอีกฮะ
ขา
ขายืดได้
คอ
คอยืดได้
พอก่อน
อ่ะ
น้องใหม่มีพลังอะไร represent เป็น
ใหม่เป็นพลัง ล่องหนค่ะ
น้ำหด
อ๋อ
invisible
Visible
ล่องหนค่ะแล้วก็มี barrier ด้วยเนาะแบบเป็นกรอบอะไรอย่างเงี้ย
เอ
เออ
ค่ะเก่งที่จริงเขาบอกว่าผู้หญิงเก่งที่สุดในเรื่องนะเรื่องเนี้ย
ใช่
เออ
เป็นหัวหน้าครอบครัว
โอ้โห
เออเหมือนกับเราเหรอเหมือนกับเราเหรอหรืออะไรยังไง
ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกค้าจ้างมา
ครับ อาจจะบังเอิญแหละ
เออ
แต่ว่าในเรื่องเขามีลูกด้วยนะ
อ่
ครับ
ตัวอย่าง
า
ใช่ก็เป็นน้องนิวไม่ใช่ไม่ใช่น้องนิว
มีลูกเล็กๆไม่ให้ นิวเป็นน้องครับ
นะคะ
ในเรื่องมีลูกด้วยครับ
เออ
เอาแล้วชีวิตจริง
แล้วยังไงเรา
ชีวิตจริงอย่าง
ยังนะยังเนาะแต่งก่อน
โอ้ยอย่าไปเพิ่งขั้นนั้น
ยังเลย
เออ
ฝากหนัง
ค่ะ
ฝากหนังหน่อยเชิญชวนนิด
ครับ
ค่ะก็ขอฝากหนังเรื่อง
นึง
Fantastic Four ด้วยนะคะพรุ่งนี้เข้าแล้วทุกโรงภาพยนตร์ค่ะและถ้าจะดูให้สนุกมาดูที่
ครับ
IMAX ค่ะ
สนุกแน่นอน
เต๋อมาฝาก
ครับก็ฝากครับ Fantastic Four ครับ First Step ครับก็เป็นการแบบเหมือนแบบ reboot ที่แบบเหมือนแบบปังมากทั้งแบบผู้กำกับทั้ง cast แล้วก็ทั้งเนื้อเรื่องทุกอย่างน่าสนใจมากครับ มาดูกันรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
อ่าเพิ่มได้ของเราอีกอันหนึ่งคู่เราบ้างล่าสุดไป
เพิ่งไป ฝรั่งเศสมา
ฝรั่งเศสมา
ยินดีด้วยนะ
เป็นไงบ้างไป
เออ ยังไง
พรีเวดดิ้งบอก
เป็นทริปอะไรฮะ
จริงๆเป็นทริปนี่ครับ
ที่ของใหม่เองค่ะใหม่อะไปดูโชว์ค่ะแล้วใหม่ไปดูวันหนึ่งแล้วใหม่ก็ เหมือนว่างแค่สามมันมีวันว่างอีก2 วันก็เลยชวนพี่ไปเป็นเพื่อนแล้วก็ได้ไปเที่ยว2 วัน
อ๋อ
เที่ยวแค่2 วันเองค่ะ
อันนี้คือตั้งใจไปดูโชว์โดยเฉพาะเลย
ไปดูโชว์อย่างเดียวใช่ไปดูโชว์อย่างเดียว
เออ
คือใหม่ไปดูโชว์แค่วันเดียว แล้วก็ใหม่ไม่ได้ไปกับใครเลย ไม่ได้มีทีมช่างหน้าช่างผมอะไร มีแค่ใหม่แล้วก็มีกับพี่เต๋อ
อืม
ก็วิธีการไปดูโชว์ของใหม่ก็จะเล่า <laughs> ไปดูโชว์กูตูนะคะ ขึ้นเครื่องไปปุ๊บ
ค่ะ
ใหม่ล้างหน้าแต่เหลือแค่ตาไว้
อ่าจะไม่ต้องแต่งใหม่
จากอีเวนท์ที่เราเจอกัน
ฮะ
เออ
ใช่
ใช่
ดองเหรอ
ใช่จากนั้นอ่ะใหม่อะเหลือตาแล้วใหม่ลบหน้า
เออ
แล้วทีนี้ใหม่ก็ตื่นขึ้นมาปุ๊บตอนตี 5บนเครื่องใหม่ก็ โขกหน้าตัวเองบนเครื่องลงรองพื้นใหม่
เออ
ผมใหม่ก็รัดเอง
เออ
แล้วก็ใส่หมวกปึ้ง
ปึ้ง
แล้วใหม่ก็ไปดูโชว์เลยค่ะ
หรอ
เครื่อง land 7 โมงเช้า10 โมงโชว์เริ่ม
โอ้
แล้วในรถอ่ะในรถตู้ก็คือพี่เต๋อใส่ชุดให้ใหม่
เปลี่ยนชุด ในรถใช่ครับ
ช่วยกันรูดซิปช่วยกัน
คือช่วยการอุตสาหกรรมครอบครัว
ครับ
ใช่มีกันแค่สองคนไปดูโชว์แล้วก็ตอนเย็นก็เหมือนก็เข้าพอเช็คอินที่พักได้ใหม่ก็มีทีมที่ฝรั่งมีทีมที่เมืองนอกเนี่ยมาช่วยทำผมอะไรให้ก็ได้ไปดูโชว์
เลย เออ เออ
แค่นั้นเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็เที่ยวค่ะ
แต่ลุคออกมาดูดีมากนะคนแบบ
แต่มันดูไม่ออกใช่ไหม
คนพูดถึงเออ
เก่งเก่ง
ใหม่ก็เหลือ
ความลับดาราสาว
คุณเต๋อนี่เป็นครั้งแรกไหมที่ได้ไปเป็นผู้ช่วยเขาแบบคอยจัดชุดจัด
ที่จริงใหม่กะว่าจะใหม่
ใช่ครับเป็นครั้งแรก
เป็นผู้ช่วยใหม่ ตอนแรกจะให้เป็นช่างผม
อืม
โห
โอ้
ใช่เพราะว่า
โหเครียดเลยนะพอรู้ว่าเป็นช่างผมอะเหงื่อแตกเลยอะ
เพราะใหม่บอกเขาว่า ไม่โชว์เช้าอ่ะไม่มีช่างผมรวบผมให้แต่ถ้าบินช่างผมไปก็เป็นแสนอะไรเงี้ยก็เลยพี่เต๋อ
เออ เออ
ทำหน่อย
เรียนรวบผมให้หน่อยได้ไหม
อุ้ย
เออ
ซึ่งผมตัวเองยังไม่ค่อยจะทำเลย
แล้วไปเรียนหรือเปล่า
เออ
เครียดมากก็เรียนไม่ทัน
เออ
คือโชคดีที่ชุดนั้นนะมีหมวก
มีหมวก
อ่าก็เลยช่วยไว้
แต่ว่าช่างผมอะพี่โหวตเขาก็ ลง
แว็กลงอะไรไว้ให้ผลิตภัณฑ์ไว้เออ
แข่งมากอยู่แล้วอะค่ะเขาก็ช่วยลงจากไทยเวลาไม่นอนมันขึ้นมาก็นอนอย่างเงี้ย
เออ
แสดงว่าวันนั้นตากับผมเราคือ
หรือว่าหลังจากนี้
import from Thailand เลย
Yes
โอ้
ไม่ได้อาบน้ำ
นั่งยังไงต้องนั่งแบบตัวแข็งเลยไหมขยับตัวไม่ได้เดี๋ยวเสียทรง
ใช่นอนแบบเหมือนฝึกนอนแบบคนแบบเจ้าหญิงเขานอนกันนอนอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
อยู่บนเครื่องเพราะว่าแบบใจก็อยากดูโชว์แต่มันก็ไม่มีเวลาให้
อ่า
ทำผมหรืออะไรเลย เพราะว่า land ล้อแตะฝรั่งล้อเครื่องบินแตะที่ฝรั่งเศสเนี่ย7:10
อ่ะ
อ่า
แล้วสนามบินไกลจากที่โชว์ชั่วโมงครึ่ง
โอ้
มันเลยฉุกละหุกไปหมด
มันเฉียดฉิวหมด
ไม่มีเวลาทำอะไรเลยครับ
เลย มันไม่มีเวลาอะไรเลย มันต้องรีบไปดูโชว์เลยค่ะดังนั้น
หรือว่าหลังจากนี้เต๋อต้องไปเรียนแต่งหน้าทำผม
แต่งหน้าทำผม
หนูก็คิดอยู่
เต๋อต้องเรียนแล้วนะ
สไตลิสต์
เต๋อต้องเรียนแล้ว
แล้วพี่เต๋อก็
หนูคิดอยู่แล้ว
ใช
นี่ไงพี่เต๋อก็แบบพี่เต๋อก็รีดผ้ารีดชุด
่ เพราะพี่เต๋อเคยบอกว่าสามารถทำให้น้องได้ทุกอย่างตรงนี้
แค่นี้ทำไม่ได้
ใช
เอ่อ
หรอ
ทำได้ครับ
เอ
โอ้ย
อ
แต่ขอเวลาเรียนรู้นิดนึง
digital
digital footprint
digital footprint นะคะ
อะไรนะครับ
อันนี้คือเป็นหลักฐานแบบมัดตัว
digital footprint
ขอบคุณพี่ๆมากจริง
คุณแล้ว
อุ้ยใหม่
แต่ว่าขอ
โอนมา
ถ้าในสามอย่างแต่งหน้าทำผมแล้วก็
ค่ะ
เออ
เสื้อผ้า
ค่ะ
อ่ะ
ไว้ใจอะไรหนูมากที่สุด
อ่า
ๆน้องใหม่เหรอ เอาจริงไม่ไว้ใจอะไรเลยนะ
อ่ะ
พวกเอา
มันก็มีคำตอบของมันอยู่แล้วนะครับ
<laughs>
แต่ว่ามันต้องทำ
เออ เออ
อ๋อ
ให้ได้อะไรเงี้
ได้ครับ
แต่ว่าสิ่งที่พี่เต๋อทำได้ดีที่สุดคือพี่เต๋อเคยเป็นเบื้องหลัง
อ่า
ดังนั้นพอไปดูโชว์อ่ะพี่เต๋อเป็นตากล้องให้
อ่าเก็บฟุตไว้ให้เรา
ถ่ายคลิปให้เก็บฟุตเก็บฟุต
ผมเหมือนแบบตากล้องแบบเหมือนแบบคอยถ่ายอย่างเงี้ยแล้วสักพักเขาก็จะแนะนำว่าอ๋อ
เหรอ ใช่
this is my boyfriend แล้วก็อ๋อ
ใช่
อ๋อ
ไปเจอแบบเจอเปียเจอแบบอะไรเงี้ยแบบว่า
เออ
congratulations for your engagement บอก yes your husband แต่บอก oh he's here too แล้วหนูก็ชี้ไป
แล้วผมก็กำลังถ่าย
อ๋อ
ใช่แล้วทุกคนก็จะแบบโอ้
เออ
congratulations แล้วพี่เต๋อก็คือแบบยืนถ่ายรูปให้
อันนี้ต้อง train อะไรเขาเพิ่มไหมใหม่
พี่เต๋อเหรอคะ
ใช่ต้อง train อะไรเขาเพิ่มไหมเพื่องานหน้า
เก่งอยู่แล้ว
เอ๊ะ
เฮ้ย
เก่งอยู่แล้วคนนี้ทำได้ทุกอย่างแหละเนาะ
อ๋อ
เออ
เอ๊ะได้ทุกอย่างแต่ว่า
แปลว่า
ต้องทำให้ได้หมด
ต้องไปเรียนแล้วล่ะต้องไป
ต้องทำแล้วแหละ
เออ
เรียนแล้วล่ะ
ได้ทุกอย่างแหละ
มันไม่มีอะไรสายเกินเรียนรู้พี่เต๋อ
เอออันนี้
เนาะ
แล้วที่เขา request มาจะไปเรียนจริงๆไหม
มันก็
เดี๋ยวต้องฝึกนะต้องฝึก
อย่าถอนหายใจ
ฝึกเนาะ อะไรช่วยได้ก็ช่วย
เห็น
ครับ
พี่เต๋อเห็นแฟนเราแบบว่าดองหน้าดองผมเนี่ยในความรู้สึกเรารู้สึกยังไงเ
ไป
First time ไหมครั้งแรกไหม
ออ
ก็ค
First time
รั้งแรกครับ
เพราะว่าหนูไม่เคยดอง
เออ
ตา
ตาเลยไม่เคยเพราะว่าหนูเป็นกุ้งยิงบ่อย
เออ เออ
ดังนั้นการดองตาของหนูนี่มันเป็นเรื่องที่แบบยิ่งใหญ่มากใช่ค่ะแต่ว่าวันนั้นหนูคำนวณแล้วว่าหนูแต่งหน้าตอน4
เสี่ยงมาก
โมงเย็นมันก็จะประมาณไม่กี่ชั่วโมง
ก็เลยดอง
ครับ
ก็เลยดอง
เกิน10อ่ะ
ใช่
แต่จำเป็นต้องดอง
เพราะพี่เต๋อแต่งให้ไม่ได้
แต่เตอก็รับได้ใช่ไหม
โอ้รักเขามากกว่าเดิมอีกครับ
รู้
ว้ายทำไมอ่ะเพราะว่าอะไรนะ
ชอบของดอง
ชอบของดอง
ชอบกิมจิชอบ
<laughs> ชอบทานของดองของหมัก
ชอบ
อ๋อชอบของหมักของดอง
ชอบ ชอบ
ท้องไม่เสียเหรอพี่เต๋อทานเยอะๆอ่ะ
ชอบความหมัก ชอบติดใจ
ชอบเลยโอ้โหเหรอ
เออ
มักเลยมันมัก
ดองไว้แบบหลายชั่วโมงพอดี
เออ
ดีเลยเนาะ
หรือว่าอะไรที่เป็นใหม่เราก็รักหมดแหละถูกไหม
ใช่ครับ
เออ
รับได้ทุกอย่างรักมาก
เออ
รักมาก อีกเรื่องนึงเห็นแซวกันเรื่องกลัวแหวนหายตลอดเวลา
เออ
เออกลัวแหวนหายตลอดเวลา
ครับ
สิ่งเราหาทางออกได้แล้วค่ะคือหนูอ่ะพี่เต๋อเขาไม่ให้หนูใส่ดังนั้นสิ่งที่หนูทำคือหนูต้องทำอย่างนี้ หันเข้า
เอาซ่อนไว้
แล้วต้องเอามือนางอ่ะ มาทำอย่างนี้
กำไว้
แล้วให้เขารู้สึกว่ามันมีแหวนอยู่ในมือเขา
อ๋ออุ้ยมีเทคนิค
สบายใจ
หนูไม่ใส่ดีกว่าหนูว่าหนูจะไม่ใส่แล้ว
คู่เรามี คู่เรามีเรื่อง ไม่แต่พี่เต๋อเขามีการเตรียม survey ดูเรื่องของ research เกี่ยวกับแหวนที่จะให้ใส่
อัปเดต
สำรองไว้แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
ได้ทำอันใหม่
เอ๊ะ แม่
<laughs> ไม่ตาไปเลย
ยังไง
ชงเก่งมากนะชง
ไม่เป็นอะไร
มีไหมคะแหวนที่มันแบบว่า
คือ ใช่ไหมพี่แจ๊คถ้ามันไม่ได้ใส่วันนี้มันต้องมีแหวนอีก
เออ ใช่มันต้องใส่แทน
ใช่มันแบบว่า
สำรอง
ไง
สำรอง
สำรอง
อันนั้นน่ะมันก็เก็บไว้ได้
ไว้แบบ comfortable
อ่า
เออเผื่อออกงานหรือว่าใช้ชีวิตประจำ
เผื่อ
มันจะได้ปลอดภัยกว่าอันนี้
วัน อืมใช
เนาะ
เออ
่
ใช่
อ่า
อ่ะเรียนแต่งหน้าเรียนทำผม
เออ เออ
รีด
ดูแลเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ทำแหวน
เออ
หาแหวน
ใหม่
หาแหวนใหม่
หาแหวน
เออ
อ่ะสี่เรื่องแล้ววันนี้ Fantastic Four เยี่ยมมาก
ได้ไหมล่ะ
ใช่ใช่
แล้ว
แฟนตาสติกจริงๆเลยคนนี้
อัปเดตงานนิดนึงมีอะไรคืบ
เป็นยังไงบ้าง
งานแต่งเหรอคะ
พอเล่าได้ไหมคะ
เลิกอะไรได้ยังคะ
ได้วันแล้ว
อ่า
เฮ้ย ทันไหมปีนี้
ปีนี้ค่ะ
วะ
เออ เป็นวันที่
ไม่บอก
พรุ่งนี้ไม่ใช่
เก็บไว้เซอร์ไพรส์เก็บไว้เซอร์ไพรส์
อ๋อ แต่รู้วันแล้ว
รู้ว่า
ก็คือช่วงปลายปี
ครับ
นี่เดือนธันวาคม
ไปเรื่อยๆแล้ว
เป็นช่วงอ่าฮะ
อุบไว้หน่อยอุบไว้หน่อย
อุบไว้หน่อย
อาจจะเดือนนี้ก็ได้
อันนี้ เราถือเคล็ดหรือยังไงที่ยังบอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือเคล็ดไหม่เต๋อ
ไม่
ไม่ได้ถือ
ก็ จะเรียกว่าถือเคสไหมก็
เอาความจริงไหมอยากแกล้งไหม
เออ
เซอร์ไพรส์อยากเซอร์ไพรส์
อยากเซอร์ไพรส์ครับ
เอาอยากเซอร์ไพรส์
อ๋อ
ใช่ครับอยาก
คือกะว่าเอาให้แขกในงานเตรียมตัวไม่ทันเหมือนเราหรืออะไรว่าไป
ไม่ต้องเตรียมตัวมันเลยต้องเท้าแตะครีบมันเลยไม่ต้องเตรียม
เออให้มันตื่นเต้น เออ
สถานที่คือได้แล้วเรียบร้อย
ตัว
อะไรนะครับ
สถานที่เนี่ยได้เรียบร้อยแล้ว
สถานที่
ก็เดี๋ยว
เมื่อกี้หนูพยักหน้าไปแล้วอ่ะพี่ก็ต้องพยักหน้า
ครับ ครับ
เนาะ
ได้
ถ้าแบบพยักหน้าไปแล้วนี่บอกว่ายังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จริงๆมันก็
เออ
จริงๆก็ได้แล้วแหละแต่ว่าก็แบบอุบไว้ก่อน
ทุกอย่างก็คือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะจากวันนู้นที่มาประกาศให้ข่าวไป
ถ้าถามอีกนิดหนูบอกสถานที่บอกทุกอย่างเลยนะ
อุ้ยแสดงว่าพร้อมแล้วเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ตอนนี้คือพร้อมแล้วเหรอ
ก็ มี plan ไว้ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับ
อ่า
กี่เปอร์เซ็นต์คะ
สัก70 80 90 70 80
อุ้ย ก็แต่งอุ้ยเร็วๆนี้นั่นแหละ
พี่ 90หรือ80
ให้เลือกเลขเอง
อ่า
70 80 90
ก็แล้วแต่เราแล้วแต่ใจ
70ครับ
แสดงว่าพร้อมเรียบพร้อมแล้วแหละถ้างั้นอ่ะเดือนหน้ายังได้เลยถูกไหม
โอ้โหเดือนหน้าก็อาจจะเร็วไปหน่อยถ้าเดือนหน้าอาจจะเร็วไปนิดนึง
เออ
อุ้ยมันก็ไม่กี่เดือนแล้วนะพ่อถ้าพ่อตัดเดือนนี้ไปอ่ะพี่เขาก็เดาออกแล้วนะ
อ่า
เออ
คือมันไม่ใช่เดือนนี้เดือนหน้าอยู่แล้ว
เออ
อะไรนะครับ งานได้ครับ
เคลียร์แล้ว
เคลียร์ไปแล้วแขกนี่ประมาณกี่คนฮะ
โอ้โหละเอียดจังเลยอ่ะ
ตามไปเรื่อยๆ
ไม่แล้วคู่เรานะมันทั้ง
เดี๋ยวก็หลุด
ครับ
วงการ คนต้องเยอะมากแน่
พี่ยังไม่หลุดหรอก
ใหม่จะหลุด
ไม่เนี่ยจะหลุด
เก็บไว้เซอร์ไพรส์ครับ
อ่า
เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งช่วง
ช่วงเดือนไหนดีเดี๋ยวได้มาถามใหม่
สักพัก
สักพักสักพักนี้นานกี่อ่ะอาทิตย์
โอ้โห
โอ
ซัก
เอางี้น้องใหม่ออกอีเวนต์
้
เออ
รอบหน้าที่ไหนคนเดียวน่ะ
รอบหน้าก็จะอัปเดตเพิ่มเรื่องหนึ่ง
อุ้ยทำไมออกอีเวนต์คนเดียว น่ากลัวมากพี่เต๋อใหม่เป็นคนชอบเล่า
<laughs> เพราะว่าตัวหลุดอยู่ทางนู้น
ใช่ตัวหลุด
หมายถึงว่าใหม่ชอบเล่า
เออ
คนนี้เป็นตัวหลุดจริง
แล้วชอบเล่าด้วย
คนนี้คือตัวหลุด
เอางี้ต่อให้หนูมีอีเวนต์คนเดียวพี่เต๋อก็ต้องมายืนในวงเนี้ย
อ่า
ได้
เพื่อห้ามใหม่
เออ
เดี๋ยวผมจะแฝงตัวยืนถ่ายอยู่เนี่ย
ถ้างั้นเดือนหน้าถามเรื่องรายละเอียดใหม่
ครับ
เนาะ
แล้วเราตื่นเต้นไหมอ่ะพอได้
ได้ได้ค่ะ
ได้ครับ
เลิกแล้วอ่ะพอได้เลิกแล้วมันก็แบบ
มันก็เร็วเหมือนกันนะถ้ามัน
ตื่นเต้นไหมเออมันตื่นเต้นไหมตอน
เออ
เลย
เนี้ยถามความรู้สึกเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อย
มันก็เหมือนสิ่งที่ใหม่ฝันเอาไว้มันจะเป็นรูปเป็นร่างแบบว่าเราเห็นในสิ่งที่เราอยากได้อยากแล้วมันก็
เออ
beyond ที่เราอยากได้ไปอีกเพราะว่ามันกลายเป็นว่า คือใหม่อยากได้แค่นี้แต่ว่าสิ่งที่มันเข้ามาตอนนี้มันคือความฝันที่มันเกินกว่าที่ใหม่จะฝันนะคะมันมีรายละเอียด detail ที่ใหม่รู้สึกว่า โอ้โหมันพอใหม่รู้สึกว่ามันเป็น ไม่โชคดีจังเลยอ่ะที่หลายๆอย่างมันกำลังจะเกิดขึ้นเลยอะค่ะอยากเล่าเหมือนกันแต่ได้แค่นี้
ครับ
เต๋อตามใจไหมให้เราเลยไหมสิทธิ์ในการตัดสินใจ
ใช่ค่ะทุกครั้งที่ประชุมก็หนูคนเดียว
<laughs> ครับ เพราะว่าจริงๆผมว่าแต่งงานเป็นเรื่องของวันสำคัญของเจ้าสาว
เออ
ก็เป็นวันที่สำคัญมากๆของเจ้าสาว
ใช่
ก็ต้องเป็นความต้องการของเขา100%
นะ
ใช่ก็คือเวลาประชุมก็คือใหม่ใหม่คนเดียว
เป็นเฮด
ใช่ใหม่ก็ได้หมดพี่เต๋อให้ใหม่ทำทุกอย่างเลย
เออจริงไหมว่าสถานที่ประชุมเราคือดาวิกามิสตาคาเฟ่
ค่ะ
ใช่ไหมที่เราจะเข้าไปแล้วปิดเงียบ
วิดีโอประชุมซูมประชุมซูม
วิดีโอคอล ซูมอ๋อ
เพราะว่าคนจัดเขาไม่ได้อยู่กรุงเทพ
อ่าคนจัดไม่ได้อยู่กรุงเทพหนึ่งอ่า
อ้าว อ่า
แต่งานไม่รู้อยู่ไหนนะ
อ่า งานอาจจะไม่ได้อยู่กรุงเทพหรือเปล่า
ไม่รู้
เหมือน
เออ
ตะกี้มันหลุดอะไรมานะ
ไม่รู้ไม่รู้
จะเป็นทะเลหรือภูเขาก็ไปดูกันเอาเอง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
จะเป็นที่ไหนจะเป็นที่ไหน
ใช่
นี่ขอถามแผนไปเรื่องลูกได้ไหมอ่ะ
เออ โอ
ฮะ
แผนกันยังไงเรื่
ใช
้
องลูกอ่ะอ่ยากรู้
ครับ ฮะ
มีเลยไหม
เรื่องลูกเนี่ย
ลูกเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เดี๋ยวเราค่อยตัดสินใจกันอีกทีนึงคือมันก็จริงๆมันเปลี่ยนไปเรื่อยตามช่วงเวลาครับมันเป็นบางช่วงเราก็อยากมีลูกบางช่วงก็รู้สึก มันก็จะแบบเหนื่อยหรือเปล่าอะไรอยากทำงานอยากไปเที่ยวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยผมรู้สึกว่ามันเป็นแล้วแต่ช่วงเวลาครับก็เดี๋ยวถ้าแต่ณช่วงเนี้ยก็รู้สึกว่าเราเอาเรื่องแต่งงานก่อนใช้ชีวิตคู่ร่วมกันก่อน
แล้วก็เหมือน ที่คุยล่าสุดก็คือเดี๋ยวซีรีส์ on เราค่อยมาดูกัน
ครับ
แคลร์เบ
อ๋อ
ลจะ on พฤศจิแล้วหลังพฤศจิเราต้องดูว่าเราต้องทำงาน
เออ
ต้องทำอะไรไปอีกเยอะแค่ไหน
เยอะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเราเป็นในมุมแบบ ผู้จัดหรือว่า manage เด็กๆอย่างเงี้ยถ้ามันไม่เยอะจนเกินไปเรามีเวลาเราก็ค่อยมาว่ากันในเรื่องชีวิตส่วนตัวแต่ถ้าถือว่าตอนนั้นมันแบบบูมมากๆหรือว่าแบบ
เออ
success มากๆก็ไม่อยากหยุดเรื่องงานเลยก็อยากจะ
อืม
ทำเรื่องสองเรื่อง
แสดงว่า
แต่ใจ
สามไปเลยอะไร
แสดง
ใหม่
เงี้ย
ว่าใจเราคือมีก็ได้ไม่มีก็ได้
อยากมีลูกไหม
ใจใหม่อ่ะ
ก็
ใจพี่เต๋อยังไง
ใจผมก่อนหน้านี้ก็รู้สึกอยากมีแล้วก็มีบางช่วงที่แบบไม่มีก็ได้
เออ เออ
นะตอนนี้ก็คือ ก็ยังไงก็ได้
เออ
ณตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้างานมันกำลังแบบกำลังดีอยู่ก็อยากจะให้แบบ
ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้เลย
อ๋อ
แต่ขอให้แบบ เรารวยกันก่อนเนาะ
อ่ะ
เออ
แค่นี้ยังไม่
มั่นคง
รวยอีกเหรอลูกทีนี้ต้องกี่
แต่ลูกต้องน่ารักแน่เลยอ่ะ
500กี่ร้อยล้านดีอะถ้างั้นน่ะถึงจะมีลูก
อะไรนะครับ
ถ้ามีลูกแล้วลูกถ้ามีลูกติดพ่อก็เสียใจนะ
ไม่ อ๋อ
อ่าก็เดี๋ยวไว้เก็บไว้เป็นประเด็นตอนมีลูกอีกทีนึง
เออ
เวลาลูกติดพ่ออะไรเงี้ยเก็บไว้เออเก็บไว้ก่อนประเด็นนี้กักไว้ก่อน
เนาะดี แล้วผ
กักไว้ก่อน
มก็จะมาด้วยก็จะอุ้มลูกมา
ใช่
อ่ะงั้นรออัปเดตอีกทีเรื่องลูกเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
หรือว่า
อันนี้ก็ทำคำถามนี้ก็ทำให้ฉุกคิดเหมือนกันเนาะว่าจะยังไงมันไม่เคยคุยกันจริงจังว่าแบบ
เออ
อืม
ครับ
ยังไงดีอะไรเงี้ย ยังไม่เคยคุยกันว่ายังไง
จริง
อีกเรื่องนึงขอ
มีแอปที่รวมหน้าไหมอยากเห็นหน้า
อ๋อ
นะอ๋อเหรอมีเดี๋ยวนี้
จะเอาแอปถ้าแฟนคลับทำให้หน่อย
หน้าพ่อกับหน้าลูก
ChatGPT ไงลองให้ทำสิเผื่อเขารวมได้
คือ ผมว่าอยากเห็นคนที่แบบเหมือนใช้แอปเนี้ยดูหน้าลูกอ่ะแล้วพอเขาไปมีลูกจริงอ่ะ ผมอยากเห็น ว่ามันตรงไหม
ตรงไหม
ก็จะได้หนึ่งคอนเทนต์ใหม่เอาไว้ให้ใหม่โพสต์
ใช่
ว่าไม่เหมือน
คอนเทนต์ว่าลูกหน้าเหมือนกับที่เรา
ไม่เหมือน
ทำคอนเทนต์ครับ
เออ
รองานอีเวนต์หน้านะคะ
ค่ะ
ไอ้เรื่องนึงขอถามเรื่องน้อง
ที่น้องออก
ที่
ออกจากค่าย
สิ้นสุดสัญญาเขียนแถลงการออก
ล่าสุด
อ๋อครับ
มา
น้องคริสเหรอน้องคริส
ยังไงเอ่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมได้มีการ
น้องคิด
ตั้งแต่เปิดค่ายมาเนี่ยก็คือมีเด็กเขาเรียกอะไรอ่ะผู้คุยออกจากค่ายหลายคนแล้วด้วยค่ะ
อืม
ครับ
ไม่ใช่แค่น้องคริสคนเดียว ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการเซ็นเด็กเข้าค่ายของใหม่มามันจะเกิดจาก อย่างแรกเลยใหม่ไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรดองเด็ก
ดองเด็ก
อืม
ใหม่ไม่อยากดองเด็กๆใหม่อยากจะให้เขาเข้ามาในค่ายแล้วใหม่มีแผนให้เขา ว่า เขาได้ทำอันนี้นะได้เล่นแคลร์เบลนะเขาได้เล่นอันนี้คือตอนนี้เด็ก
อืม
ถ้าอยู่แล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถทำให้เขา เขาเรียกว่าอะไรอะร่ำรวยขึ้นหรือพัฒนาศักยภาพได้เต็มร้อยหรือว่า
อืม
direction เขากับเราไม่ตรงกันดังนั้น เราจากกันแบบดีๆ
ไม่รัก
อืม
คุยกันดีๆดีกว่า
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ที่อยู่ในค่ายที่เหลืออยู่อะทุกคนมีโปรเจกต์หมดแล้ว
อ่า
ใช่ดังนั้น ถ้ารับเข้ามาอีกใหม่ก็อยากจะ make sure ว่าใหม่ก็อยากจะ ทำให้น้องๆคนนั้นมี
มีงานให้เขา
อืม
งานนะคะใช่
แสดงว่าเด็กๆที่ออกไปเนี่ยคือไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรติดค้างกับเราอยู่
ใช่ใช่เด็กที่ออกไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ไม่มีโปรเจกต์อาจจะไม่ได้อยู่ในแคลร์เบลที่ใหม่ทำแล้วก็ ไม่สามารถนำไป cast เรื่องอื่นแล้วได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้โปรเจกต์ข้างนอกด้วยแล้วก็รวมถึง
คือบางคนเขาก็มี passion คือเหมือนแบบบางทีเขาเข้ามาอยู่ในค่ายอะครับแล้วสักพักเขาค่อยๆรู้จักตัวเอง
อืม
แล้วเขาก็ได้ค้นพบว่า passion เขาเป็นแบบเป็นอย่างอื่นเช่นบางคนแบบอยากร้องเพลงชอบร้องเพลงอยากเป็นศิลปินหรืออยากอะไรเงี้ยซึ่งพวกผมก็ทำศิลปินกันไม่เป็นแล้วก็ไม่มีแนวทางจะ support เขาได้ด้วยครับ
อืม อาจจะไม่ตรง อื มอืม
ก็คุยกันคือทุกคนก็ส่วนใหญ่เกิดจากการคุยกันหมดเลยว่า
ใช่
จบกันด้วยดี
แต่จบกันด้วยดี
อ๋อดีมากครับดีมากทุกคน
จบกันด้วยดีไม่ จบกันด้วยดีไม่มีเก็บค่าสัญญา
ไม่มี
ไม่มีปกติแล้วในสัญญาจะมีค่าสัญญาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คุยกันด้วยดี
ถ้าฉีกสัญญา
แต่ถ้าฉีกสัญญาแล้วจบกันด้วยดีแบบว่าหนูเป็นไงลูกหนูจะไปทำอะไรต่อหนูจะไปเป็นนักร้อง ก็จะให้ไปเลยแบบ ให้ไปเลยโดยที่ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆที่เราลงทุนไปแล้วเราก็จะไม่มี
อืมอืม อืม
คือก็อย่างที่บอกแล้วว่า ถ้าอยู่กันแล้วมันไม่ได้ส่งเสริมกันให้น้องไปมีชีวิตที่ดีขึ้นดีกว่า
อืม
แต่จริงๆมันใจหายไหมล่ะเหมือนเราก็เหมือนกับเลี้ยงดูเขามาปั้นเขามาอะไรอย่างเงี้ยดูแลมา
เหมือนเราก็ปั้นเขามาดูแลเขามาฟูมฟักมา
แล้วแต่เคส
อ่า
บางเคสเราก็ไม่ได้ทำอะไรให้เยอะมากแยกกันตอนนี้ก็ยังดี
อืม
ทันยังทัน
อ่า
แต่ถ้าอยู่กันไปแบบ
อ่า
5-6 ปี แล้วแยกกันตอนนั้นอาจจะใจหายแต่นี่อยู่แป๊บเดียวเองนะไม่นานมากไม่นานบางคนอยู่แป๊บเดียวเป็นหลักเดือนอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังไม่ได้ใจหายมากเงินที่เราลงทุนไปมันก็ยังไม่ได้แบบ
อ่า อืม อืม เยอะมาก
ยังไม่แพงขนาดนั้น
อืม
ปกติใหม่เซ็นสัญญา
นะคะ
กี่ปีในเด็กแต่ละคน
5 ปี 5 ปี แล้วก็บางคนอย่างน้องคริสไม่ถึงปีเนาะ ไม่แน่ใจ
หมายถึงว่าสัญญา
สัญญาไปถึงว่าอยู่ในค่ายไม่ถึง
น้องอยู่มา
อยู่มาประมาณเกือบเกือบปีครับ ครับ
โอเค
แต่ก็ฝากทุกคนสนับสนุนน้องด้วยไม่ว่า
อ่านี่ปัน
น้องจะเป็นเส้นทางในการทำงานต่อไปเป็นยังไงก็ฝากสนับสนุนน้องด้วยค่ะ
ครับ
เออก็ support กันไป
ใช่ครับ
ใช่
จ้า
ได้ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยถ่ายรูป